สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโม่นะครับ เราจะมาอัดภาคแรกกันเลยนะครับ ก็ world name ก็น่าจะเป็น U เอ้ย YouTube ดีกว่า โอเคฮะ แล้วเราก็เราก็เขียน new world แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ผมผมมันกากนะมันก็อาจจะช้าหน่อย อ๋อเร็วๆหน่อยนะ เร็วๆ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ อ้าว แล้วมาอยู่บนต้นไม้อย่างนี้ แล้วจะไปยังไงล่ะ ลงมาตรงนี้กันโอ้แหลกมาก แหลกมาก X นะครับ ปรับความแหลก Difficulty แนะนำว่าปรับเป็น Peaceful แล้วพอเราได้บ้านแล้วเราค่อยปรับเป็นในนี่แล้วกัน เอ่อ อะไรนะ แค่ช็อตก็พอ โอเค ดัน Peaceful ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพอดีเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งเลย ปึ๊บ โอเคฮะ อ่า เคลียร์แหลกแล้วนะครับ เฮ้ย มันก็ยังแหลกอยู่เลย ก่อนอื่นนะครับ ทรัพยากรที่เราต้องหาคราวแรก มันควร มันควรที่จะต้องเป็นไอ้นี่ใช่ไหม แต่ผมจะไม่ใช่นะ ผมจะหาดินก่อน เราจะเอาดินไปสร้างบ้านก่อน เราก็เข้าไปเก็บดินครับ เราควรที่จะต้องใช้ดินสักประมาณสิบสองอันนะ ถ้าเกินกว่านั้นก็ดีนะ เออ แล้วเราก็ต้องไปตัดไม้ทำลายป่า ปึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ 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 อู้ ต้นไม้อยู่ตรงนู้นเนี่ย ผมไปตรงนั้นดีกว่า ไปกันเลย เฮ้ย ทำไมไม้เป็นอย่างงี้ เอ้า มันไม่ใช่ไม้นี่ อ้าว เฮ้ย นี่ลง texture pack ธรรมดานะ
ท่านผู้ออมสินไม่ได้ถามอะไรใช่ไหม
แต่นี้มันไม่ใช่ไม้หรือเป็นไม้ก็ไม่รู้
ให้ใครได้ใช้ประโยชน์แน่
จะไปไม้ยังไงอ่ะ
แถมยังดีกว่าข้อมูลจากหน่วยข่าวกรอง
โอ้ ต้องไปหาทางไกลเลยฮะ
และแกไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแกได้ข้อมูลมาจากฉัน
วิ่งไปเลยแล้วกัน เฮ้ย แต่แนะนำ ฆ่าหมูไว้เป็นเสบียงก่อนดีกว่า เฮ้ย What is it is this? เฮ้ย ทำไมตีไม่โดนอ่ะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย หมูอย่าดิ เฮ้ย ไอหมูอย่าดื้อ จะตีให้ตายเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย มันหนีได้ไงอะ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย จับตา จับตา ตี ตี ตีมันเร็ว โอ้ย วิธีการฆ่าหมูนี้ ยากจังครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นั่นเลยฮะ เฮ้ย ได้เนื้อมาแล้ว นะฮะ เราก็ ขึ้นไปตัดไม้กัน คือเราต้องหาแกะด้วยนะ ก็แกะมันก็ อาจจะหายากนะครับ ก็ โอ้ไม้ตรงนี้ก็ดีมากเลย โอ้ยทำไม โอ้ได้ปลูกไม้ทำลายป่า แล้วเราก็ต้องปลูกทดแทนให้มันด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ตี ตีแล้วตี อุ้ย เฮ้ย ขึ้นไปเอาไม้ตรงนั้นกัน เอ้ย เสียงนั้นไม่ต้องไปฟังแล้ว แม่ผมดูละครอยู่ ปึ๊บ ฟังแต่เสียงผมก็พอครับ เสียงเพลง Minecraft อันนี้พอดีไม่ได้ปรับออโต้ ชีตเอาไว้ เดี๋ยวผมลองดู นะครับว่า time set ได้ไหม time set โอ้ย หนึ่ง โอ้ย มือผมติดนิดนึงครับ โอ้ไม่ได้อ่ะ โอ้โคตรละแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เราปรับเป็นเพจฟูอยู่ นี่ผ่าไม้ แล้ว โอ้ย ได้ครับ ยังได้อยู่ อบ โอ้ย มือเราเอื้อมไม่ถึงอ่ะ เราเตี้ยเกิน ปึ๊บ ขึ้นมา ก็ เฮ้ย ตกอีกแล้ว ปึ๊บ เราก็ ตัดไม้ต่อ แล้วก็กด E นะครับเพื่อ Open Inventory Oak Wood Oak Wood ปึ๊บเข้าไป Wooden Plank ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ วางอย่างนี้คลิกขวาปึ๊บ คลิกขวาปึ๊บคลิกขวา คลิกขวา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  ปึ๊บ ก็ได้ปึ๊บ stick stick แค่แปดอันก็พอ ก็จะปึ๊บ ปึ๊บ ได้ crafting table ปึ๊บ อ๋อแล้วก็ยังไงเราก็ต้องไอ้นี่ถูกไหม เราเก็บไอ้นี่ไว้ได้นะครับไอ้ ไอ้ต้นไม้นี่มันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีนะครับ เออ เราสร้างบ้านดี ไหมครับนี่มันจะมืดแล้ว โอ้ยโอ้ยอ้วอ๋อไม่อ้ว ไว้ สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวผมขยับกล้องแป๊บหนึ่ง มันวางไม่ได้ ปึ๊บ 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 หนึ่ง สอง แค่มันครอบเราได้ก็พอนะ หนึ่ง สอง สามเออเอาสามก็ดี ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ย ห้า สี่ไม่เป็นไร เราก็ปึ๊บ ขอให้มีไม้พอ จะทำพวกที่ขุดนะก็ต้องทำเตาถ่าน ต้องทำประตู อีฮะ โอ๊ยลืมไปต้องวาง crafting table ห้าหก คลิกขวา คราฟแล้วตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ได้ตูแล้ว ปึ๊บ อี ออกไปข้างนอกวางมันจะดูสวยกว่า หนึ่ง ก็วางปึ๊บแล้วเราก็ปึ๊บ เข้ามา ตอนแรกเราไม่จำเป็นต้องใช้ หลังคาก็ได้นะไม่เป็นไร ผมไม่รู้เป็นไรครับ คือทำคลังด้วยนะครับ ปึ๊บ โอ้เก้าอันพอดีเอ้ยไม่พอดีเอ้ยพอดีนี่ เอ้ยไม่พอดีนี่มันใช้แค่นี้นี่ เชสปึ๊บอ่าพอทำอันนี้พอดี ปึ๊บ เก็บของไว้ในคลัง พยายามสุดวิสัยเว้ยเพื่อเหตุสุดวิสัยมา ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออขอร้องแถวนี้อย่ามีถ้ำนะ เตรียมดาบไปด้วยบางส่วน
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ซาร่าเป็นไง
เจอสโตนแล้ว ต้องใช้สโตนแปดอัน ก็ขุดเผื่อไว้ก็ดีเผื่อเจอถ่าน โชคดีเจอถ่านเลย อ๋อเราปิดไอ้นี่ไว้นี่ ม็อบ เอฟ สาม ปิด โอ้ยกล้องเลื่อนอีกแล้ว ก็ ขุด cobblestone มาเยอะๆนะ
ด้วยผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วโดยผู้หญิงเอเชีย ใหม่ Revitalift Laser คุณค่าที่เราคู่ควร รีบไปงานต่อละ แบบนี้ต้อง
พอแล้ว ขึ้นแล้ว อุ้ย เฮ้ย มืดแล้วเหรอ ใช้เดิร์ท